ไปดูกันที่งาน THAIFEX กันบ้างค่ะ ปีนี้
อืม
THAIFEX ต้องบอกว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็รวมถึงผลักดันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารด้วย ก็ดันไทยเป็นศูนย์กลางด้านอาหารโลกค่ะสำหรับงาน THAIFEX ปีนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาจัดงานที่มีชื่อว่า THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่ยิ่งใหญ่และครบวงจรที่สุดแห่งเอเชียก็ว่าได้ ก็เป็นเวทีที่ไทยเนี่ยจะได้มีการสร้างพันธมิตรระดับโลกต่างๆ
อืม
จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ เป็นความร่วมมือของรัฐบาลไทยและก็โคโลนเมเซ่ประเทศเยอรมนีนั่นเอง
ครับ อืม ซึ่งต้องบอกว่าในปีนี้นะฮะจัดแบบยิ่งใหญ่จริงๆแล้วก็ใครที่ไปมานะมีในโซเชียลมีเดียพี่บอลเห็นบางคนบอกรถติดมาก
อ่า
เส้นเส้นเส้นเมืองทองเส้นแจ้งวัฒนะนะฮะก็เช็คเส้นทางดีๆเลยงานนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของรัฐบาลเลยที่มุ่งเน้นสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารไทยไปสู่ระดับสากลนะฮะโดยเน้นย้ำศักยภาพของประเทศไทยนะฮะว่าเป็น hub ของอาหารไทยแล้วก็เป็น hub ของอาหารโลกด้วยเปิดโอกาสครับให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมาร่วมกันนะฮะทั้งเจรจาธุรกิจเจรจาการค้าเพื่อสร้างโอกาสแล้วก็ต่อยอดให้ธุรกิจของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยโดยในปีนี้ครับจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Beyond Food Experience นะครับโดยมุ่งเน้นเสนอผลิตภัณฑ์อาหารนะฮะผลิตภัณฑ์เรื่องของเครื่องดื่มที่ยั่งยืนและก็ปลอดภัยต่อสุขภาพและที่สำคัญต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยมีไฮไลท์สี่โซนสำคัญสำคัญต่างๆด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อย่างโซนแรกนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นโซน World Food Trend ค่ะ
อืม
ก็นำเสนอเทรนด์อาหารโลกต่างๆ นวัตกรรมที่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีอาหารเข้ามาเป็นอาหารที่เรียกได้ว่าล้ำล้ำนำเทรนด์อย่างพวกของเอ่อเรื่องของแมลงอะไรเดี๋ยวนี้มันก็จะมีนะคะ
ทันสมัย อื ม
ต่อไปค่ะเป็นโซนฮาลาลฟู้ดนะคะนำเสนอผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลก็ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคชาวมุสลิมค่ะโซน
อ่า
plant-based ก็มีเช่นเดียวกันนะคะอาหารมังสวิรัติตอบ ตอบสนองเทรนด์ผู้บริโภคที่หันมาทานอาหารมังสวิรัติมากขึ้น แล้วก็โซนสุดท้ายค่ะเป็น Thai food beverage อันนี้คืออยากไปมากๆเป็นการนำเสนออาหารไทย
ครับ
เครื่องดื่มไทย ผลิตภัณฑ์จากอาหารแปรรูปจากไทยสำหรับใครที่สนใจอ้าวพี่บอล
ครับ อ่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันสุดท้าย
พรุ่ง พรุ่งนี้ต้องไปนะอ่านะฮะใครที่ติดตามอยู่นะครับที่
อืม
Impact Arena ครับสำหรับงาน THAIFEX นะฮะต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่จริงๆอยากให้ทุกคนไปร่วมงานกันนะฮะไปหาของอร่อยๆบางคนบอกว่าไป matching business ธุรกิจกันก็ต่อยอดการพัฒนาสินค้าด้านอาหารแล้วก็ด้านเครื่องดื่มก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับอ่ะมาที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างครับแน่นอนเรื่องราวของสังคมไทยในยุคปัจจุบันนี้น้องยานัทต้องบอกว่าเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุคนสูงอายุเยอะมากๆเลยต้องมีสวัสดิการที่ดีครับ
ค่ะ
และก็ทิ้งคนพิการไว้ข้างหลังก็ไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับเราห่วงใยในทุกสังคมด้วยทั้งผู้สูงอายุและก็คนพิการนะฮะวันนี้มีผู้แทนจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับจะมาพูดคุยนะฮะในเรื่องราวของสวัสดิการของผู้สูงอายุในการซ่อมบ้านนี่แล้วก็เรื่องของ การปรับสภาพที่อยู่อาศัยของผู้พิการของคนพิการด้วยครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยครับ ต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เลยครับ
ค่ะต้อนรับคุณซาร่าบินยอค่ะ รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ คุณบอลคุณยานัทค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ที่
ครับ
ซาร่าค่ะ เป็นรองปลัดกระทรวงค่ะ
ใช่ วันนี้นะฮะต้องต้อนรับคุณซาร่ารายการของเราครับ แน่นอนเรื่องราวของผู้สูงอายุ แล้วก็คนพิการครับ แน่นอนกระทรวงพมตรงนี้ให้ความใส่ใจและก็ให้ความสำคัญมากๆ ถามถึงภาพรวมในเรื่องของประเด็นหลักของเราที่เราพูดคุยกันวันนี้คือ สวัสดิการในการซ่อมบ้านของผู้สูงอายุครับ แล้วก็การปรับสภาพที่อยู่อาศัยของผู้พิการครับท่านครับ
ค่ะ ก็ก็จริงๆเราก็มองว่าในในส่วนในส่วนของผู้สูงอายุคนพิการเนี่ยซึ่งจริงๆเขาควรที่จะมีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมนะคะอย่างเช่นกรณีของผู้สูงอายุภายในบ้านก็ต้องเนี่ยอันที่หนึ่งเลยพูดง่ายๆนะคะเรื่องเรื่องห้องน้ำนะก่อนหน้านี้เราก็นั่งห้องน้ำนั่งยองอะนะคะแล้วก็เราก็มองว่าเป็นผู้สูงอายุคนพิการเนี่ยควรที่จะมีห้องน้ำที่สามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้ท่านได้อะไรเงี้ยหรือทางลาดหรือราวจับอะไรเงี้ยก็เราก็มองว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะเมื่อไหร่ผู้สูงอายุที่ที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยเขาไม่เนี่ยเราก็จะเป็นกลายเป็นคนพิการซึ่งตอนนั้นน่ะ
อืม อืม อืม
ครอบครัวก็จะลำบากมากขึ้นนะคะแล้วก็เลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราอยากจะ ให้ก็เลยนะปัจจัยที่สี่เรื่องบ้านที่ปลอดภัยปลอดภัยสำหรับกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางอะค่ะ
อืม ครับ
อืม
ค่ะ
อ่าต้องมีบ้านที่ปลอดภัยว่าอย่างนั้นครับ
ค่ะ อืมก็ถือว่าบ้านเนี่ยเป็นปัจจัยสี่ของมนุษย์เนาะก็ว่าได้
อืม อืม
ค่ะทีนี้ค่ะท่านรองปลัดคะอย่างคุณสมบัติของผู้ที่จะขอรับสวัสดิการในเรื่องของสวัสดิการซ่อมบ้านต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วในส่วนของกระทรวงพมเนี่ยนะคะทุกสิทธิสวัสดิการเนี่ยแบบมันต้องมีคุณสมบัตินะคะอันที่หนึ่งก็คือก็ต้องยากจนก่อนนะคะเพราะเราต้องต้องคือเราจะไม่ให้เราไม่สามารถให้การช่วยเหลือ
ครับ อ่า ได้ทุกคนอืมอืมอืม
ฟอได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณสมบัติแรกก็คือความยากจนอย่างเช่นกรณีของผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องเป็นกลุ่มคนยากจนที่อยู่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือได้รับการรับรองจากพื้นที่นะคะอย่างเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่าเขามีเป็นฐานะครอบครัวที่ยากจนอันนี้อันแรกเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรจากรัฐหรือได้รับแต่ไม่เพียงพอแล้วก็ที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงคือก็ไม่ใช่ผู้ผู้พิการทุกคนหรือผู้สูงอายุทุกคนจะจะได้รับสิทธิ์เรื่องของการได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการซ่อมแซมที่ที่พักอาศัยให้ปลอดภัยอะค่ะ
ต้องยากจนก่อนครับ อืม อืม ครับ อืม นี่คือหลักเกณฑ์เบื้องต้นนะฮะของคุณสมบัติของผู้ที่จะขอรับ
อ่าฮะเข้า ใช่คร่าวๆ
อ่านะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อีกเรื่องนึงครับ อีกประเด็นหนึ่งก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของงบประมาณครับ งบประมาณในการซ่อมบ้านในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุ ตรงนี้เป็นยังไงครับ คุณซาร่าครับ
คือทั้งคนพิการทั้งผู้สูงอายุอาจจะได้งบประมาณไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะคะ
อ่า
ก็แล้วแต่สภาพบ้านเขาว่าเขาต้องการซ่อมแซมในในประเด็นใดนะคะคือไม่ใช่ว่าทุกบ้านต้องได้ สี่หมื่น แต่อยู่ที่ความจำเป็น
อืม
หรืออ่าหรือสภาพบ้านนะฮะบางคนก็คือยังไงก็แล้วแต่แต่จะไม่เกินสี่หมื่นบาทเอาพูดง่ายๆแล้วกัน
อืม
ค่ะ
อืม นี่คือจะไม่ได้เกิน สี่หมื่น บาทนะฮะแต่ว่าก็ต้อง
ค่ะ
จะไม่ได้เกินสี่หมื่นบาทใช่
อย่างที่บอก เข้าเงื่อนเกณฑ์คือยากจนแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อ่า
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะหรือได้รับการรับรองจากชุมชนเกิดจากผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่นนะว่าเขาเป็นคนยากจนเพราะบางทีคนจนบางคนก็ไม่เข้าถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มี
อ่านี่ อ่า
ค่ะ
อืม
นี่คือเงื่อนไขเบื้องต้น
ก็ไปติดต่อกันได้
ค่ะ
แล้วสำหรับในส่วนของขั้นตอนการพิจารณาในการรับบริการล่ะคะ มีขั้นตอนหรือว่าการดำเนินการอย่างไงบ้างคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยนะคะอันนี้หนึ่งก็คืออ่า ต้องมาขอรับการช่วยเหลืออย่างเช่นในเขตกรุงเทพมหานครก็ไปกรณีคนพิการก็ไป
ครับ
ติดต่อกับกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือประธานชุมชนหรือ องค์กรต่างๆที่ที่ที่เป็นเครือข่ายของเราอะนะคะ ตามที่ทางกรมพกกำหนดอันนั้นส่วนของผู้สูงอายุก็เหมือนกันนะคะก็มาติดต่อที่ที่กรมหรือผ่านอาสาสมัครนะคะที่แจ้งมาแจ้งแจ้งชื่อมาว่าคนนี้เขามีฐานะยากจนทางเราก็จะลงไปเยี่ยมบ้านดูซิว่า
อืม อืม จริงไหมอ่า
บ้านที่เขาต้องการซ่อมแซมเนี่ยเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะครับ แล้วเห็นบอกว่ามี
ส่วนต่างจังหวัดก็ไปที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือผ่านอพมอาสาสมัครหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เลยคือไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่จังหวัดอาจจะขอรับการช่วยเหลือผ่านเครือข่ายต่างๆที่มี
ได้หมดเลย อืม
คอนแทคกับทางกระทรวงพมค่ะ
ครับนี่ก็จะเข้าเงื่อนไข
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีความร่วมมือที่ภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันกับกิจกรรมนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ คือจริงๆอ่ะเกือบทุกบ้านอ่ะนะคะที่ที่เราดำเนินการเนี่ย
อืม
ก็จะมีภาคเอกชนเข้ามามีส่วนสมมุติอ่ะนะฮะอย่างเช่นเราเคยมีเรื่องของทาง
ครับ
บริษัทที่จะให้ห้องน้ำที่ให้
อืม
พูดง่ายๆคือส้วมแล้วกัน
ส้วมอ่า
อืม
นะคะส้วมที่นั่งราบอ่ะนะก็ให้เราก็มาสี่ห้าหกพัน
เข้าใจง่ายครับ อืม
อันนะฮะเพื่อที่จะให้เราไปไปสนับสนุนช่วยเหลือกลุ่มเนี่ยกลุ่มคนพิการหรือผู้สูงอายุที่ยัง ส้วมที่ที่ยังเป็นส้วมนั่งยองอยู่ก็ปรับอยู่แต่ในเรื่องของเงินการช่วยเหลือเป็นการปรับสภาพแวดล้อมให้กับผู้สูงอายุหรือคนพิการตรงนี้นะคะสี่หมื่นเนี่ยน่าจะไม่พอเพราะตอนนี้สถานการณ์คือเงินอ่ะมันมันก็อะไรนะค่าก็น้อยลงแล้วก็สี่หมื่นบาทไม่สามารถที่จะ
อืม ครับ อาจจะไม่พอครับ
ที่จะเออไม่พอเพียงที่จะซ่อมแซมได้ทุกจังหวัดนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณากับพวกเรามากก็คือพยายามที่จะหาภาคเอกชนหรือเหล่ากาชาดจังหวัดหรือองค์กรต่างๆที่มาสนับสนุนเพื่อให้
อืม ครับ
บ้านนั้นอ่ะเป็นบ้านที่ปลอดภัยแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ทั้งหลังได้นะเพียงแต่ว่าเขาต้องเลือกว่า เขาอยากจะซ่อมแซมอะไรหรือเราเองเราอาจจะ
อืม
offer ไปยัง ภาคธุรกิจต่างๆว่าเออเรามีบ้านเรามีกลุ่มคนหรือคนพิการผู้สูงอายุที่ต้องการ
อืม
ต้องการที่จะซ่อมแซมเท่าไหร่และภาคเอกชนไหนที่สามารถจะสนับสนุนให้ได้อย่างเช่น
อืม
ยกตัวอย่างจังหวัดพัทลุงนะคะท่านผู้ว่านั่งหัวโต๊ะเชิญ
ครับ
ภาคธุรกิจเอกชนทั้งหลายเนี่ยมาคุยกันหรือภาคประชาสังคมเนี่ยว่าเนี่ย
อืม
จังหวัดพัทลุงปีนี้เรามีเป้าซ่อมบ้านอยู่ประมาณห้าร้อยหลังนะ
อืม
มีภาคไหนอยากจะช่วยเป็นไม้เป็นกระเบื้องเป็นเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นๆเขาก็มาลงขันกันแล้วก็
ช่วยบ้างอืม อืม
ทางเราก็จะพิจารณาว่าบริษัทนี้ไปช่วยตำบลนี้อำเภอนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือคือจริงๆเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของเพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกหรือมีบ้านปลอดภัยเนี่ยก็ทุกส่วนราชการทุกส่วนนะคะช่วยกันหมดเลยค่ะ
อืม ครับ
อืม
อืม นี่คือความตั้งใจของพมที่จะ
อืม
ช่วยเหลือในทุกๆส่วนทั้งผู้สูงอายุทั้งเรื่องของคนพิการด้วยนะ
อืม
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะก็เป็นการสนับสนุนจากภาครัฐที่ดีนะคะทีนี้ค่ะถ้าหากว่ามีเรื่องสงสัยหรือว่าอยากจะติดต่อหน่วยงานนะคะสามารถติดต่อได้ที่ใดบ้างคะ
อืม ครับ ครับ
ก็อันที่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์เลยค่ะ
อืม
อืม
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ก็คือฮอตไลน์ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะสามารถสอบถามได้ว่าคุณสมบัติคนที่จะขอรับการช่วยเหลือได้อะไรบ้างไม่เฉพาะเรื่องบ้านนะทุกเรื่องนะ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ครับ อืม
หนึ่งสองโทรมาให้ขอคำปรึกษาก็ได้อย่างเช่นสมมติว่ามีประเด็นอย่างเงี้ยจะไปติดต่อที่ไหนดีหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ตอบได้
อืม
ค่ะหรือว่าจะมา ถามได้ทุกเรื่องค่ะแต่ขออย่างเดียวอย่าโทรมากวนเรื่องของแบบโทร
<chuckles> ครับ
โทรมาแบบ
ป่วนป่วนไม่เอาป่วนไม่เอา
ก่อกวนอาหารแล้วก็
อ่า
ใช่ป่วนไม่เอาก็ขอ
ครับ
ขอรับการช่วยเหลือได้นะคะแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เลยค่ะไม่ไม่ ไม่ต้องไม่เสียสตังค์ด้วย
อืมค่ะ
ค่ะโทรฟรีค่ะได้เลย
อืม ครับ ในช่วงท้ายแล้วฮะ คุณซาร่าครับ อยากให้ฝากกับคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการในส่วนของพมที่ดูแลพี่น้องประชาชนครับ ในส่วนนี้ฮะ เชิญเลยครับ
คือในไหนๆเราคุยกันเรื่องบ้านนะฮะจริงๆพมมีบ้านหลายประเภท
อืม ครับ
นะคะเมื่อกี้เราพูดถึงบ้านปรับสภาพแวดล้อมสำหรับผู้สูงอายุนะคะของกรม กิจการผู้สูงอายุเรามีบ้านสำหรับคนพิการนะคะ
อืม
นอกจากนั้นเราเรามีบ้าน บ้านเพื่อตายายของการเคหะแห่งชาติที่ที่สร้างให้กับผู้สูงอายุก็คือบ้านที่ที่การเคหะแห่งชาติออกแบบ เป็นบ้านที่ปลอดภัยนะคะการเคหะแห่งชาติมีแบบด้วยสร้างให้ด้วยก็
อืม
อืม
คือว่าถ้าสมมติเราเกิดอายุหกสิบเราอยากจะมีบ้านที่ปลอดภัยการเคหะเขามีแบบ
อ่า
ค่ะ
ที่จะให้เป็นแปลนเลยฮะว่าเออถ้าจะสร้างบ้านที่ปลอดภัยห้องน้ำควรเป็นยังไง
เป็นยังไงไม่ควรขึ้นที่สูง
ที่นอนเป็นยังไงต้อง
อื
อืม
อ่า
ม
แล้วก็มันจะมีบ้านบ้านพอเพียงของพอชก็เป็นบ้านเหมือนกันนะฮะที่จะทำที่จะสร้างให้กับกลุ่มคนที่อ่าอ่าเป็นกลุ่มเปราะบางในในชุมชนนะคะจริงๆเรามีบ้านหลายประเภทแต่ละปีเนี่ยกระทรวงพมมี
อืม
มีเป้าหมายที่จะสร้างบ้านเยอะมากไงอย่างเช่นปีนี้ก็สี่หมื่นกว่าหลัง
โอ
นะคะทั่วป้ระเทศแต่ก็เป็นแบ่งเป็นประเภทประเภทไปและรูปแบบมันก็ต่างกันอย่างเช่นของคอชก็ต้องชุมชนเขาบริหารจัดการกันเองทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนโอนเงินให้กับชุมชนก็มัน
นี่
ก็ไปเคลียร์กันว่าจะสร้างบ้านแบบไหนแต่ ไม่เกินสี่หมื่นบาทนะ
ค่ะ
ครับ
คะประเภทจะจ่ายคืนทั้งหมดจ่ายครึ่งนึงหรือต้องเป็นบ้านที่เราสนับสนุนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่แล้วแต่กลุ่มเป้าหมายเราค่ะ
ครับ
อืม
วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณซาร่าบินเยาะนะฮะรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในรายการครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณ
อย่าลืมหนึ่ง
ะ
ครับ
สามศูนย์ศูนย์นะคะ
นี่นะฮะเดี๋ยวคราวหน้ามาพูดคุยกันใหม่นะฮะเพราะว่ามีอีกหลายเรื่องของพมที่น่าสนใจสร้างบ้านให้กับผู้สูงอายุ
ค่ะ
บ้านพอเพียงของพอชก็น่าสนใจนะโครงการนี้ฮะอืม
อืม แล้วก็สำหรับผู้พิการนะคะ ก็สามารถดูได้ แล้วอย่างที่ท่านรองปลัดได้บอกไปว่าเขาก็มีแบบแปลนบ้านสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการจะได้ไม่ต้องไปหาผู้รับเหมาเนาะสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะคะ
ครับ อืม